ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเรฟเรดิโอ ช่วงต่อไปพบกับรายการ เรื่องเหม็นเย็นนี้ จะสัมภาษณ์บุคคลสำคัญทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ใกล้ตายรวมไปถึงคนที่ตายไปแล้วเราจะลากมาสัมภาษณ์เราจะปลุกขึ้นมาถามเพราะเราคือสรย้วยฆาตกรข่าวเพราะเราแน่กว่าสื่อไหนๆเรื่องเหม็นเย็นนี้ ดำเนินรายการโดยสรย้วย ทวยจินดา
ครับสวัสดีครับก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการเรื่องเหม็นเย็นนี้นะครับก็ยังอยู่กับผมนะครับสรย้วย ทวยจินดาพิธีกรรายการแล้วก็ประธานองคมนตรีคนปัจจุบันนะครับคือพลเอกเปรมสุรานนท์ครับ สำหรับช่วงแรกและช่วงที่สองก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับชีวิตของท่านและหลายๆประเด็นเกี่ยวกับตอนที่ท่านเป็นนายกเพราะว่าเป็นนายกนานเหลือเกินนะครับแปดปีก็มีเรื่องให้พูดมากมายนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวในประวัติศาสตร์นะครับที่โดนคนชกหน้านะครับในที่สาธารณะตอนนั้นเป็นไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เรื่องนี้พูดไปแล้วเนี่ยป๋าก็แค้นใจไม่หาย
ครับ
ไอเด็กเวรเนี่ย วันนั้นก็ไปพิธีเปิดกีฬามหาลัย ที่รามคำแหงกีฬาหัวหมากคู่ชิงชนะเลิศ
ครับ
ป๋าก็ไปเป็นประธานเป็นนายกรัฐมนตรี ตอนเย็นประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยไอ้คนที่ชื่อขวัญชัยวรสุตรัฐศาสตร์ปีสี่อายุประมาณยี่สิบเจ็ด
ครับ
อยู่ๆมันเดินเข้ามาเพียงเดียวนะ
ครับ
มันบอกว่าหมั่นไส้มานานแล้วเว้ยแล้วก็ด่าสารพัด
อืม ครับ
ป๋าก็ตะโกนมึงอย่ามาจกกูมาจกกูเรียกลูกน้องมาไอ้พวกเวรนั่นก็ไม่รู้ป้องกันยังไงเสียหายมากเลย
ครับ อืม
ตำรวจสถานีนครบาลหัวหมากก็เรียกหน่วยพยาบาล หามป๋าออกไปเลยนะตอนนั้นนะ
ครับ
ตอนนั้นป๋าหกสิบห้าแล้วนะ
อืม
หามไปเลยรักษาพยาบาลโรงพยาบาลพระมงกุฎโอ้เป็นแผลใหญ่โตดั้งจมูกแตก
โดนไปกี่หมัดครับ
มัดเดียว
โอ้โหหนักขนาดนั้นเลยครับหมัดเดียว
ไอ้นี่มันกะชกทีเดียว แล้วมันก็ไม่ได้อะไรอีกเลยนะ
ครับ
ยอมให้จับแต่โดยดี
อืม
ตอนนั้นสุขุมนวลสกุลเขาเป็นอธิการบดีต้องลาออกเลย
ครับ
รับผิดชอบเพราะว่าปล่อยให้นักศึกษา รามคำแหงมาชกหน้านายกรัฐมนตรีได้ยังไง
ครับ
ต่อหน้าต่อตา อธิการบดี
อืม
ไม่รู้จักป้องกันถือว่าบกพร่อง
ครับ
ตอนนั้นสื่อมาสัมภาษณ์ป๋าบอกว่าป๋าเห็นดาวเลย
ครับเล่นมีแซวมุกตลกด้วยครับ
ก็เห็นจริงๆล่ะมาชก
ครับ
ดีแล้วล่ะไอ้นี่มันไปที่ชอบที่ชอบแล้วทำกรรมไม่หนัก
เฮ้ยขนาดนั้นเลยครับ
ก็มันทำให้นายกรัฐมนตรีเลือดตกยางออกถือเป็นอนาจริยกรรม
แค่ชกเนี่ยนะเอาถึงตายเลยครับ
ไม่รู้มันไปคงจะไปดูนักโทษกระทืบตายสักอย่าง ไม่มีใครได้ข่าวข่าวได้ข่าวว่าตายไปแล้วคนไม่พอใจเพราะคนรักป๋าเยอะคนที่เขา รักพระเจ้าอยู่หัวรักป๋าเยอะ
อ๋อ
คงช่วยกระทืบแหละ
ครับ
สมน้ำหน้าเล่นกับใครไม่เล่น
ไม่โหดไปแล้วครับ
ไม่ใช่ป๋าก็ไม่ได้คิดอะไรกับมันหรอกแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะคิด
อ๋อคนอื่นเขาทำแทนให้
ก็มันได้พวกที่ไปด่าป๋าเนี่ยมีอันเป็นไปทุกคนเนี่ย
อ่า
เพราะว่าคนรักป๋าเยอะเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับ ดีนะครับผมไม่เคยด่านะครับ
อืมดีละเธออย่าด่าเลย
ครับผมไม่ด่าอยู่แล้วครับผมเป็นพวกเดียวกับท่านนะครับ
อืมดีละดีละ
ก็เดี๋ยวมาถึงประเด็นการเมืองดีกว่าครับอันนั้นเป็นประเด็นนอกเรื่องนะครับเห็นว่าประมาณช่วงปลายๆแล้วที่ท่านอยู่ในตำแหน่งก็ตอนนั้นมีการรณรงค์หาเสียงของนักการเมืองที่พุ่งเป้าไปที่ท่านนะครับว่าไม่ยอมลงเลือกตั้งนะครับ แล้วกองทัพอ่ะมีการทุจริตอย่างกว้างขวางมากครับเหมือนท่านให้ท้ายอ่ะแล้วท่านมีข้อแก้ตัวยังไงอ่ะตรงเนี้ย
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าฉันเนี่ย มาเป็นนายกเพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน
ครับ
เพราะพระเจ้าแผ่นดินท่านขอร้อง แล้วท่านก็ได้แสดงน้ำใจ ส่งพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลย
ครับ
ฉันมาเป็นแรกๆปีสองเจ็ดเนี่ยเศรษฐกิจตกต่ำมาก
อ๋อครับ
เรียกว่าสารพัดสารเพธนาคารเจ๊งกันเป็นแถวเลยนะ ตอนสิงหาคมสองห้าสองเจ็ดฉันก็ป่วย
อืม
พระราชินีสิริกิติ์อุตส่าห์เสด็จมาเยี่ยมฉันถึงข้างเตียงมาถึงบ้านฉันสองครั้งแหละ
ขนาดนั้นเลยครับ โอ้ท่าน
ออกข่าวทั่วโลกลงประเภทถ้าโสยุทธก็โสยุทธนะ
ครับ
พอดีโสยุทธมันยังไม่ทันเกิดมาตอนนั้น
อ๋อช่างมันครับผมสรย้วยครับ
ทีนี้ก็ลงข่าวข่าว พอเศรษฐกิจจะพังลดค่าเงินเนี่ยนะ ตอนนั้นอาทิตย์กำลังเอกก็มาต่อรองมาขู่ฉันนะ
ครับ
สองเจ็ดห้าพฤศจิกายนฉันลดค่าเงินบาท ยี่สิบสามบาทต่อหนึ่งเหรียญไปยี่สิบเจ็ดบาท
อืม
ลดไปสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง
ครับ
อาทิตย์มันก็มาขู่ฉันมาเป็นผบ.ทบ.
อืม
ใครไม่รู้ที่เป็นในทุนเสียหายมากก็เลยไปขอ ขอให้เปลี่ยนนโยบายให้ค่าเงินเหมือนเดิม
อืม
ฉันให้เงินมาลอยตัวเพราะเศรษฐกิจมันพังเงินต้องลอยตัว
ครับ
ทีนี้พระเจ้าอยู่หัวก็เรียกฉัน ให้ไปเข้าเฝ้าที่ตำหนักภูมิราชเวศเก้าวัน
อืม
สื่อก็ลงภาพเผยแพร่ว่าฉันอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีฟ้าชายวชิราลงกรณ์
ครับ
ตอนนั้นมีวิยุทธดิษศรินด้วยผัวเยจุฬาภรณ์เนี่ยนะ
อืม
ไปด้วยกันอาทิกำลังเอกก็ถูกเรียกเข้าเฝ้าให้จบเรื่องพวกนี้อย่าไปต่อรองอย่าไปบีบบังคับท่านนายกเปรมนะ
ครับ
แล้วต่อยศราชการควบตำแหน่งให้กับอาทิกำลังเอก
ครับ
ก็จบ happy ending
อืม
เรื่องทุกอย่างเนี่ยทางวังได้แสดงออกมาเต็มที่เลยว่าสนับสนุนฉัน
ครับ
นะฉันก็ทำทุกอย่างพอมีปัญหาอีกครั้งหนึ่งอาทิกำลังเอกมันขู่จะยึดอำนาจ ก็ส่งฟ้าชายมาเยี่ยมฉันถึงที่บ้านอย่างเปิดเผย
หืม
แล้วตอนนั้นมีปัญหาในหลวงก็โปรดเกล้าให้ฉันเนี่ยคุมทุกเหล่าทัพเลย
ครับ
เป็นพลเอกเป็นพลอากาศเอกเป็นพลเรือเอก ซึ่งน้อยคนสามัญชนที่จะได้เป็น ส่วนใหญ่ต้องเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
แต่ขนาดทางวังมาเหมือนกับช่วยท่านเต็มที่ขนาดนี้แล้วแต่ว่าชาวบ้านแล้วก็นักการเมืองเขาก็โจมตีท่านอย่างหนักเลยนะครับไม่เห็นช่วยอะไรเลยครับ
นั่นน่ะแหละมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องสำนึก
ครับ
เพราะว่าเวลามันเรียกร้องเนี่ย มันเรียกร้องไปถึงในหลวง
ครับ
ในหลวงช่วยฉันมาหลายครั้งแล้ว
อืม
พวกนี้มันก็หาว่ากินสินบาทค่าสินบน
ครับ
รัฐมนตรีขี้โกงจีรายุอิสลางกูลมี statement รับเงินเก้าสิบสองล้านซึ่งเป็นเรื่องโกหก
อืม
ในหลวงท่านก็ใจดีตั้งกินยุทุ่มในการทำงานทรัพย์สินไปเลย
อ้าว
ไอ้บิ๊กจิ๋วก็ไปซื้อรถเก่าๆอเมริกันสติงเลย์เนี่ยนะ
ครับ
และคุณภาพใช้ไม่ได้แล้วก็ลูกน้องฉันก็ต้องให้มันช่วยกิน
อืม
ก็แบ่งให้มันมันมาเป็นมันปกป้องดูแลฉันอะ
ครับ
ทีนี้มันจำเป็นเพราะว่าไอ้นักวิชาการเก้าสิบเก้าคนมารวบรวมรายชื่อถวายฎีกา
มีใครบ้างครับเก้าสิบเก้าคน
มันไปถวายที่จำได้ก็มีสุขุมพันธ์ในผู้ว่ากทมเออเนี่ย
เฮ้ยจริงดิ
เสรีวงศ์มนทวยไอ้เสรีวงศ์มนทายคน
เฮ้ยจริงดิ
เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
เฮ้ย
อมราพงษาพิษ
แต่ละคน
บวรศักดิ์วันโน
เฮ้ยแต่ละคนตอนนี้คือแบบลูกน้องท่านทั้งนั้นเลยนะครับ
นั่นน่ะแหละ
อย่างนี้เหรอ
อย่าอย่าไปพูดที่อื่นนะ
ครับ
เก็บเป็นความลับ
ครับ
ฉันคิดว่าในหลวงเขาก็ไม่เอาฉันแล้วล่ะเพราะไอ้พวกนี้มันก็เป็นพวกที่ว่าความคิดความอ่านมันก็ดี แต่มันมีสัญญาณว่าฉันเป็นมาแปดปีแล้ว
มันนานเกินไป
แล้วก็มีสัญญาณว่ามีการยกย่องฉันเกินกว่าเหตุ
อืม
มีการโจมตีฉันน่ะแหละ
ครับ
คนอย่างสมัครคนอย่างคึกฤทธิ์ใครต่อใครก็เริ่มจะโจมตีฉัน
อืม
หาว่าฉันเนี่ยเอาคำพูดพระราชดำรัสในโต๊ะเสวย
ครับ
ไปกินข้าวในหลวงอ่ะในหลวงพูดเลยฉันเอามาพูดข้างนอก
ครับคือท่านโหนเกินไปอ่ะ
หาว่าฉันโหนซึ่งจริงๆไม่จริง
เออ ไม่จริงเหรอ
ฉันไม่ได้โหนในหลวง
อืม
ในหลวงต่างหากที่โหนฉัน
อ้าวนั้นท่านพูดอย่างนี้นี่ไม่เข้าข่ายหนึ่งหนึ่งสองครับ
ไม่เข้าข่ายเข้าใจไหมว่าฉันเป็นหนังหน้าไฟ
อืม
ฉันทำทุกอย่างเพื่อสนองในหลวง ทำทุกอย่างเป็นแบบฉบับทุกวันนี้นะ
ครับ
ต้องหมอบต้องกราบเนี่ย แม้แต่จุฬาภรณ์ใครต่อใครองค์โสมหรือแม้แต่องค์เล็กองค์น้อยพระเจ้าหลานต้องหมอบกราบหมดเลย
อืม ครับ
ฉันเป็นกษัตริย์ยิ่งกว่ากษัตริย์
ครับ
โบราณว่าน้ำล้างจานที่เผ็ดยิ่งกว่าน้ำแกง
อืม
ฉันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ในความเป็นเจ้าเนี่ยฉันเป็นมากกว่าในหลวงเยอะ
อืม
เพราะฉันรู้ระเบียบวินัยฉันจะไม่พูดถ้าพระองค์ไม่ถามหา ฉันจะพูดด้วยเสียงเบา
ครับ
ฉันจะหมอบฉันจะกราบฉันจะก้มหน้าอันนี้คุณสมบัติ
อืม
มีเพียงหนึ่งเดียวที่ฉันสู้มันไม่ได้คือใครรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
มันชื่อไอ้ทองแดง
เฮ้ย
มันเก่งกว่าฉันตรงที่มันมีหางมันกระดิกหางได้ด้วยฉันไม่มี
ครับ
นอกนั้นแล้วนะไอ้ทองแดงก็ทองแดงสู้ฉันไม่ได้
อ๋อคือท่านเป็นรองแค่ทองแดงเท่านั้น
ใช่
ครับ
แล้วมันเสนอเนี่ยคิดดูแต่ละคนแต่ละตัวเนี่ยนะ เสนอถวายฎีกาถึงในหลวง
เขากล่าวหาท่านว่าอะไรบ้างนะ
มันหาว่าฉันเนี่ยแอบอ้างวังใช้กองทัพข่มขู่เพื่อรักษาอำนาจ ไม่เป็นประชาธิปไตย แล้วมันเรียกร้องให้พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยหยุดแทรกแซงระบอบประชาธิปไตยเลิกสนับสนุนพลเอกเปรม
ขนาดนั้นเลยครับ
แล้วอีกประมาณพันคนเนี่ยเดินไปที่หน้าบ้านฉันเนี่ยนะ
ครับ
เรียกร้องให้นายกมาจากการเลือกตั้ง
อืม
คิดดูนะมันทำอย่างนี้แล้วพวกมันนะ ออกอาการที่ว่ามันจะรู้ว่าในหลวงจะออกมาช่วยฉันไหม
อืม
ออกมาอุ้มฉันอย่างมันที่ก่อนๆมาหรือเปล่า แล้วในฐานะฉันเป็นคนทดแทนคุณเป็นจะให้ฉันทำยังไง
คือท่านก็ไม่อยากจะให้ไปกดดันถึงในหลวงใช่ไหมครับ
หน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินมีข้อหนึ่งอยากจะบอกให้ทหารหาญทุกคนได้รับทราบไว้นะ ต้องรับแทนเจ้านายตายแทนเจ้านาย เหมือนพันท้ายนรสิงห์ พันท้ายนรสิงห์แค่ทำหัวเรือหักซึ่งเป็นอุบัติเหตุก็ยังต้องยอมตาย
ครับ
ฉะนั้น การที่เราต้องตายเพราะกษัตริย์ ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ
ท่านก็เลยลง
ฉันก็จำเป็นเป็นการอาสาเจ้าจนตัวตาย
เดี๋ยวครับมันมีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันขัดแย้งนิดนึงครับท่านบอกว่าต้องตายเพื่อเจ้านายนะครับแต่ทำไมท่านไปล้มเกรียงศักดิ์ที่เป็นเจ้านายครับมันมันก็เลยขัดแย้งกันนะครับ
เจ้านายของเจ้านายสุดยอดเจ้านายคือในหลวง
อ๋อ
เธอฟังเข้าใจไหม
ครับเข้าใจแล้วครับ
ฉันล้มเจ้านายเพื่อเจ้านายเพราะว่าเกียงศักดิ์เนี่ยมันไปล้มธานินไกรวิเชียร
เจ้านายที่ใหญ่กว่า
ทำให้ในหลวงโกรธมาก
อืม
ในหลวงเป็นคนสั่งเกียงศักดิ์ให้ตั้งฉันเป็น
ครับ
ในหลวงเป็นคนบอกคึกฤทธิ์ให้เขียนเชียร์ฉัน
อืม
เพราะฉะนั้นฉันเป็นผบ.ทบ.เพราะใครไม่ใช่เพราะเกรียงศักดิ์เพราะในหลวง
ครับ
ในหลวงบอกเกรียงศักดิ์
อันนี้คือเจ้านายตัวจริง
เจ้านายตัวจริง เป็นเจ้านายที่แท้จริงของคนไทยทั้งประเทศ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ
ฉันก็เลยจำเป็นจะต้องออกเพราะไม่มีใครช่วยฉันแล้ว
ครับ
ในหลวงก็ไม่แสดงอาการจะช่วยอะไรฉัน ท่านอยู่ต่อมันก็ไม่ไหวเพราะว่าท่านช่วยมาหลายครั้งแล้ว
อืม
ครั้งนี้ก็ถือว่าคนที่ได้ชนะก็คือพรรคชาติไทย
ครับ
มันก็เป็นพรรคฝ่ายขวาเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
ไม่ใช่ประชาธิปัตย์
ครับ
เพราะตอนนั้นเราไม่ไว้ใจประชาธิปัตย์
อ๋อครับ
คือเราเพิ่งล้มมันมาสมัยเสรีปราโมชก็ปีหนึ่งเก้าไง
อ๋อไหนบอกว่าประชาธิปัตย์มีคนบอกว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคของเจ้าทำไมอันนี้คือ
มันเริ่มมีคนที่ไม่รู้
ครับ
แล้วก็มาอยู่พรรคประชาธิปัตย์
อืม
แล้วก็มาแสดงอาการกระด้างกระเดื่อง
อ๋อมันอยู่ที่คนนะครับ
ก็เลยเอาไว้ไม่ได้
อืมอืม
พอพรรคชาติไทยขึ้นมาเนี่ย ทีแรกเคยชนะสมัยประมาณอดิเรกสารไม่ได้เป็นเพราะคนเขากลัวประมาณ
ครับ
ประมาณมันโหดมันขวาจัดมันเป็นพวกหัวหน้าเหมือนหัวหน้ากระทิงแดงแบบเนี้ย
อืม ครับ
พอเปลี่ยนหัวหน้าเอาชาติชายมาเป็นก็พอได้เพราะว่าอย่างน้อยๆเป็นลูกพินชุนวัน
อืม
เป็นผู้จงรักภักดี
ครับ
คุณหญิงบุญเรือนก็เป็นผู้ดี ก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันไปหน่อยให้ชาติชายเป็นนายกต่อ
อืม
โดยที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับคือตอนที่ท่านยังเป็นนายกอยู่ท่านก็ยังไม่ได้เป็นองคมนตรีใช่ไหมครับแล้วท่านเป็นองคมนตรีเมื่อไหร่
ก็ออกจากตำแหน่งก็ได้โปรดเกล้าให้เป็นองคมนตรี
ขนาดนั้นเลยครับ
อืมประมาณเดือนสิงหาก็ได้เป็น
อืม
ได้รับโปรดเกล้าเป็นองคมนตรี
ครับแล้วก็ได้เป็นรัฐบุรุษด้วย
ได้เป็นรัฐบุรุษหลังจากนั้นอีกสิบปีรอจนท่านสัญญาธรรมศักดิ์หมดสภาพแล้วก็ได้เป็นประธานองคมนตรี
ครับ
ท่านแต่งตั้งให้ฉันเนี่ยเป็นรัฐบุรุษเพื่ออะไรจะรู้ไหม
ครับ
เพื่อมีหน้าที่ให้การปรึกษาทุกเรื่อง คล้ายๆในปีดีไง
อืม
ข้อที่หนึ่งนะ เพื่อมาลดรัศมีของในปีดี
ครับ
เพราะมีรัฐบุรุษอีกคนหนึ่งแล้ว
อืม
ข้อที่สองก็คือว่า ให้มันเหมือนอย่างกับว่าฉันเนี่ย ให้คำปรึกษาการเมืองแก่ใครก็ได้
อืม
แต่มีสองอย่างผู้นำรัฐบาลหรือนายกทุกคนจะต้องมาปรึกษาฉันในสองฐานะคือฐานะแรกฉันเป็นรัฐบุรุษ
ครับ
พอตอนหลังเนี่ยสัญญาธรรมศักดิ์ฉันแก่มากฉันเป็นประธานองคมนตรีด้วยไง
อืม
แต่บอกว่าฉันเสือกก็ไม่ได้เพราะฉันเป็นรัฐบุรุษ
ครับ
แต่บอกว่าฉันก้าวก่ายก็ไม่ได้เพราะฉันเป็นประธานองคมนตรี
ครับ
ถ้าบอกว่าฉันก้าวก่ายคือฉันเป็นคนของในหลวงไง บอกว่าฉันก้าวก่ายก็หมายถึงบอกว่าในหลวงก้าวก่ายใช่ไหม
ครับ
บอกว่าฉันไม่ดีก็หมายถึงในหลวงไม่ดี อันนี้เราทุกคนรู้ในวงการทุกคนรู้ยกเว้นเสื้อแดงมันไม่รู้
ครับ
เสื้อสีอื่นคนธรรมดารู้หมดว่าฉันนี่คือตัวแทนพระเจ้าอยู่หัวตัวจริงจนถึงวันนี้ด้วยนะ
ครับโอเคครับสำหรับช่วงที่สามคงถึงแค่นี้นะครับเดี๋ยวช่วงต่อๆไปจะพูดถึงการเมืองในช่วงปัจจุบันและก็คือยุควิกฤตการเมืองตั้งแต่ปีสี่เก้าจนถึงปัจจุบันนะครับสำหรับช่วงนี้ก็พักสักช่วงนะครับ
เรื่องเหม็นเย็นนี้
บ้านเมืองละไปไหนบ่ได้ภาษาธิปไตยนามสกุลอันนี้ ผ่านมาตั้งหลายสิบปี คนไทยยากจนสิ้นดีอันนี้อันนี้ไทยบ่เจริญ